หลังจากมีนาลงของว่างลูกชายไปแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นอาหารเย็นค่ะที่ทำง่ายที่สุดทุกคนจะต้องตะลึงแน่นอน แต่ว่ามันอร่อยมาก มีนาก็ดูใน อินสตาแกรม มาค่ะ เสร็จแล้วมาทำผลปรากฏ อันนี้ถาดเนี้ยลูกกินหมดนะคะ แล้วก็ทำง่ายมาก ไม่มีอะไรค่ะ เราต้มเส้นพาสต้านะคะ ที่มีลักษณะนี้ให้เขาพอสุก ระหว่างต้มเส้นนะคะ เดี๋ยวเรามาผัดตัวซอสกันค่ะ ก็จะมีน้ำมันพืชนะคะ หรือว่าเนยก็ได้ ผัดหอมใหญ่ค่ะ ทั้งหมดกะเอานะ หอมใหญ่เนี่ยผัดให้เขาใสค่ะ เสร็จแล้วเราจะใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ มีนาปอกเปลือกใส่ไปหนึ่งลูกค่ะ คือถ้ามันมีเปลือกอะ มันจะแบบ เป็นเปลือกๆอะ มีนาไม่ชอบ มีนาต้องปอกเปลือก แล้วก็ใส่เนื้อบดลงไปนิดนึงค่ะ เท่านั้นเอง ปรุงรสนะคะ ด้วยเกลือพริกไทย ออริกาโน่ค่ะ แล้วก็ใส่ซอสมะเขือเทศลงไป ตัวนี้มันจะทำเหมือนซอสสปาเกตตี้นะคะ ก็คือปรุงรสตามที่เราชอบได้เลยอะ เกลือน้ำตาล แล้วก็ตัวซอสมะเขือเทศนะคะ เสร็จแล้วใส่น้ำเนี่ยแหละค่ะ ที่เราต้มเส้นพาสต้าลงไปนิดนึง ตัวนี้เขาจะต้องมีน้ำหน่อยนะคะ คลุกคลิกเท่านั้นเอง ผัดพอสุกนะคะ เสร็จแล้วชิมรสตามชอบ ใส่เนยตบท้ายค่ะ ใส่ใบพาสลีย์ลงไป เสร็จเรียบร้อยค่ะ ปิดแก๊สได้เลย หลังจากที่เราต้มเส้นพาสต้าสุกแล้วนะคะ เราก็เอามากรองค่ะ ล้างน้ำเย็นนะ แล้วก็มาเรียงแบบนี้ โรยหน้าลงไปเลยค่ะ ด้วยไส้ที่เราผัดไว้ ทุกคนนึกออกหรือยัง ตัวนี้ถ้าใครเป็นสาย อินสตาแกรม นะคะ จะเจอบ่อย เราก็ใส่ไปแบบนี้เลยค่ะ ไม่ต้องรอให้เขาเย็นตัวลงนะ ร้อนๆก็ได้ เสร็จแล้วโรยมอสซาเรลล่าชีสลงไปเลยค่ะ อบนะคะ จะใช้ไฟบนไฟล่างก็ได้ หรือใช้ไฟบนอย่างเดียวก็ได้ ให้ชีสเขาเหลืองสวยเป็นที่เราพอใจ มีนาอบ สองร้อย องศาค่ะ ไฟบนล่างเลย รอแบบให้เขาเดือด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 นิดนึง ให้ข้างล่างเขาแห้งนิดนึง แต่เผอิญไม่ทันแห้งลูกหิวแล้ว เสร็จเรียบร้อยค่ะ ไม่รู้ว่าชื่ออะไร แต่บอกเลยว่ามันง่ายแล้วมันอร่อยมาก มันคล้ายๆลาซานญ่านะคะ แต่มันใช้เส้นพาสต้าทำ แล้วตัวน้ำซอสเนี่ยนะ มันจะไหลเข้าไปในรูค่ะ แล้วมันก็จะอร่อยมากอะ่ะ บอกเลยลูกชายถามว่าแม่ แม่ไปเอาสูตรนี้มาจากไหน แม่ทำได้ยังไง <laughs> ไม่อยากจะพูด ตอนแรกตัดให้น้องกินแค่ครึ่งถาดนะคะ อีกครึ่งนึงเดี๋ยวหนูเอาไว้กินอีกทีแล้วกันนะลูก ผลปรากฏหยิบไปกินทั้งถาดเลยค่ะ แล้วก็หมด จริงๆ ลองทำดูนะคะ เป็นอาหารเย็นทานคู่กับสลัดนะคะ ทานคู่กับไวน์ หรือทานคู่กับน้ำอัดลมอะไรก็ได้เก๋ๆ เก๋ไก่สไลเดอร์ เสร็จเรียบร้อยค่ะ อาหารเย็นง่ายๆค่ะ สไตล์แม่บ้านอย่างมีนา ยังไงฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ คราวหน้าเดี๋ยวจะมาลงแบบที่ง่ายกว่านี้ให้ดู